คนเล็กนักเรียนโต เปิดเรื่องมาด้วยโจซิงซิงหรืออาซิงพระเอกของเรานั่นเองผู้เป็นตำรวจที่มากด้วยฝีมือเขากำลังสั่งการลูกน้องของเขาเพื่อปฏิบัติภารกิจบางอย่างอยู่ อาซิงนอกจากจะวางแผนเก่งแล้วเรื่องการบู๊เขาก็เก่งเหมือนกันในตอนนี้เขากำลังจะมาช่วยตัวประกันนั่นเองแต่ทั้งหมดนี้มันก็คือการสอบซึ่งผลการสอบของอาซิงก็ออกมาล้มเหลวเพราะว่าลูกน้องของเขาตายหมดเลยทางครูฝึกก็ได้ด่าอาซิงชุดใหญ่ว่านี่คือการทดสอบความเป็นผู้นำไม่ใช่การเอาหน้าคนเดียวไอ้กาก ในระหว่างที่ครูฝึกกำลังจะตัดสินให้อาซิงสอบตกนั้นก็ได้มีสายโทรศัพท์จากสารวัตรเข้ามาบอกว่าอยากพบตัวอาซิง สารวัตรนั้นดูเหมือนจะถูกใจอาซิงเอาเสียมากด้วยความที่อาซิงมีหน่วยก้านและหน้าตาที่ดีแต่ประเด็นก็คือเมื่อหลายวันก่อนมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งมาทัศนศึกษาที่โรงพักแล้วปรากฏว่ามีปืนกระบอกหนึ่งได้หายไปซึ่งเป็นปืนของสารวัตรนั่นเอง ด้วยเหตุนี้ทำให้อาซิงนั้นต้องแฝงตัวเข้าไปในมหาลัยเพื่อสืบหาเบาะแสของคนร้ายขโมยปืนต้องบอกว่าอาซิงเขาเกลียดโรงเรียนมากและไม่ได้อยากมาเลยแต่เพราะมันคือคำสั่งของสารวัตรนั่นเอง ในคาบเรียนแรกของอาซิงนั้นก็เกิดความวุ่นวายขึ้นมากมายเพราะอาจารย์ที่สอนนั้นเป็นคนที่ขี้ลือมากจนทำให้เกิดการระเบิดขึ้นในห้อง อาซิงตัดสินใจที่จะหนีออกจากโรงเรียนแต่ในระหว่างนั้นก็ได้มีลุงคนหนึ่งมาห้ามปรามลุงคนนี้มีชื่อว่าอาตะ เขาก็เป็นตำรวจเหมือนกันเขาได้แฝงตัวเข้ามาในโรงเรียนเพื่อคอยช่วยเหลืออาซิงนั่นเอง อาซิงได้พบกับครูสาวคนหนึ่งเข้าครูสาวคนนี้ชื่อว่าอาจารย์เหออาซิงรู้สึกปริ้งทันที หลังจากที่อาซิงกลับเข้ามาในห้องเรียนอีกครั้งเขาก็เห็นว่าเฉาก๊วยกำลังโดนเพื่อนๆรุมเก็บค่าคุ้มครองอยู่ด้วยความที่อาซิงเป็นตำรวจเขาจึงไม่พอใจมากกับการกระทำนี้แต่ก็ต้องยั้งตัวเองเอาไว้ก่อน ระหว่างที่อาซิงกำลังจะกลับบ้านเขาได้เห็นอาจารย์เหอสาวที่เขาแอบปริ้งได้ขึ้นรถไปกับแฟนหนุ่มแล้วซึ่งแฟนของอาจารย์เหอก็เป็นตำรวจด้วยเช่นกัน อาตะได้บอกอาซิงว่านักเรียนที่ไถเงินเฉาก๊วยวันนี้มีชื่อว่าจอนนี่เป็นหัวโจกโรงเรียนเลยซึ่งจอนนี่มีลูกพี่เป็นมาเฟียอีกทีชื่อว่าต้าเฟยแล้วคาดว่าอาจจะเป็นคนที่ขโมยปืนสารวัตรด้วย อาซิงด้วยความที่ไม่ได้อยากเรียนหนังสืออยู่แล้วเขาจึงไม่ตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่ทำการบ้านจึงทำให้เขาโดนทำโทษโดยการยืนนอกห้องเรียนอยู่เป็นประจำแต่ว่าเขาจะทำแบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้วเพราะว่าแบบนี้ทำให้สืบคดีต่อไม่ได้เลย ในคาบวิชาประวัติศาสตร์ได้มีการสอบเกิดขึ้นอาซิงจึงได้แอบกดโทรศัพท์โทรหาอาตะเพื่อให้ช่วยหาคำตอบของข้อสอบเรียกได้ว่าต้องเดือดร้อนไปทั้งโรงพักกันเลยทีเดียวแต่แล้วแผนการก็ล้มเหลวเพราะอาตะโดนตามตัวไปทำความสะอาดส้วมอาซิงได้หันมาเห็นเฉาก๊วยเพื่อนของเขาแอบเอาหนังสือไว้ใต้ก้นตัวเองอาซิงจึงได้ทำตามแต่สุดท้ายก็โดนอาจารย์จับได้แถมหนังสือที่อาซิงเอามาเปิดดูดันผิดวิชาด้วย จากการที่อาซิงทุจริตการสอบทำให้เขาต้องเรียกผู้ปกครองแล้วก็ต้องสอบใหม่อีกครั้งอาตะต้องมาทำหน้าที่เป็นผู้ปกครองให้อาซิงแบบปลอมๆแล้วก็มีการเล่นละครทุบตีให้ดูสมจริง ด้วยความเป็นห่วงอาจารย์เหอจึงได้เสนอตัวมาสอนพิเศษอาซิงซึ่งแน่นอนอาซิงก็ตอบตกลงอย่างทันทีทันใด อาซิงได้ถูกจอนนี่ขาโจประจำโรงเรียนเรียกไปพบที่ดาดฟ้าโรงเรียนพออาซิงมาถึงจอนนี่กะว่าจะลุมตืบอาซิงแถมได้มีการใช้อาวุธมีดด้วยแต่กลับกลายเป็นว่าโดนอาซิงตืบเอาซะเอง เพื่อนๆที่เห็นว่าอาซิงจัดการจอนนี่ได้จึงได้มาเข้าพวกกับอาซิงส่วนเฉาก๊วยก็ได้วางท่าทำตัวเป็นขาโจเก็บค่าคุ้มครองทันทีต้าเฟยลูกพี่ของจอนนี่รู้สึกไม่พอใจเป็นอย่างมากเพราะคิดว่าอาซิงมาหากินในพื้นที่ของตัวเองจึงได้มาที่โรงเรียนเพื่อที่จะจัดการสั่งสอนอาซิงแต่ว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าแฟนของอาจารย์เหอที่เป็นตำรวจนั้นได้จอดรถอยู่บริเวณนั้นพอดี อาจารย์เหอได้มาหาอาซิงเพื่อที่จะสอนการบ้านตามปกติในระหว่างนั้นเองอาตะได้ออกมาเดินเล่นบริเวณหน้าบ้านเขาได้พบกับกลุ่มอันธพาลแล้วถูกจับตัวไป อาจารย์เหอที่เข้ามาในห้องของอาซิงนั้นก็ได้เจอกับช่อดอกไม้เข้าแล้วพอเธอออกมาจากห้องก็ได้พบว่าอาซิงกำลังถือถุงยางอยู่พอดีเธอจึงโกรธอาซิงเพราะคิดว่าอาซิงกำลังหลอกฟันเธออยู่ในระหว่างที่อาซิงกำลังจะเดินตามอาจารย์เหอออกมาเพื่อมาปรับความเข้าใจกับเธอก็ได้พบกับอาตะที่โดนตืบอยู่นั่นเองอาซิงจึงได้โชว์ฝีมือจัดการพวกผู้ร้ายไปทั้งหมดซึ่งคนเหล่านี้ก็คือคนของต้าเฟยนั่นเอง อาจารย์เหอได้รู้เรื่องราวว่าอาซิงเป็นตำรวจจึงได้โกรธหนักเข้าไปอีกเพราะรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกหลอกอยู่ สารวัตรได้เรียกอาซิงกับอาตะเข้ามาคุยเรื่องความคืบหน้าของคดีอาซิงก็ได้อธิบายให้ฟังว่ามันไม่ง่ายเลยคดีนี้เราจำเป็นต้องตีซีกับอาจารย์และนักเรียนให้ได้ก่อน แน่นอนแหละครับว่าเรื่องลักๆใคร่ๆเป็นเรื่องสำคัญมากดังนั้นอาซิงของเราไม่ยอมแพ้หรอกเขาพยายามง้ออาจารย์เหอแต่ก็ยังไม่สำเร็จ ต้าเฟยที่ส่งคนมาจัดการอาซิงไม่สำเร็จจึงได้ลงไม้ลงมืออีกรอบในรอบนี้มีความรุนแรงมากขึ้นกว่าเดิมต้าเฟยได้ส่งคนมาที่โรงเรียนเพื่อจัดการกับอาซิงและนักเรียนคนอื่นๆด้วยเรื่องราวได้คลี่คลายลงเพราะแฟนของอาจารย์เหอซึ่งเป็นตำรวจได้เข้ามาคลี่คลายเหตุการณ์แต่อาซิงก็โดนคุมตัวมาที่โรงพักด้วย อาจารย์เหอถึงจะโกรธอาซิงอยู่แต่พอเกิดเหตุการณ์นี้เธอก็รีบเบิ่งเข้ามาหาอาซิงทันทีอาจารย์เหอได้มาพบกับอาซิงที่โดนทรมานอยู่ในห้องน้ำโดยแฟนของเธอเองอาจารย์เหอที่กำลังจะอธิบายว่าอาซิงก็คือตำรวจเหมือนกันแต่อาซิงนั้นไม่อยากให้ใครรู้จึงได้จูจุ๊บปิดปากของอาจารย์เหอไปเอง หลังจากที่เกิดเรื่องขึ้นมากมายสารวัตรได้เรียกอาซิงกับอาตะไปคุยอีกรอบแล้วบอกทั้งสองว่าพวกแกอยากอยู่ตำแหน่งแบบนี้ไปจนตายใช่ไหมฉันให้พวกแกไปทำงานแต่พวกแกไปทำแต่เรื่องแกอยากโดนซุปเปอร์ขาหนีบใช่ไหม อาตะรู้สึกตัวว่าตัวเองไม่อยากอยู่แบบนี้อีกแล้วจึงได้บอกกับอาซิงว่า อาซิงต้าเฟยคือคนที่ค้าอาวุธเถื่อนแต่ฉันกลัวเลยไม่กล้าบอกใครแต่ตอนนี้อาตะบอกว่าอยากจะลุยแล้วอยากจะเปิดโปงมันอยากจะทำให้มันถูกต้อง อาซิงรู้สึกดีใจกับอาตะมาก อาซิงกับอาตะเขาทั้งสองได้บุกเข้าไปที่โกดังของต้าเฟยพวกเขาหาหลักฐานและปืนของสารวัตรจนเจอแต่ด้วยความรีบอาซิงดันขับรถออกมาแล้วลืมอาตะไว้อาซิงรีบนำปืนและหลักฐานกลับมาให้สารวัตรด้วยความดีใจ เมื่อมาถึงสารวัตรดีใจมากและบอกกับอาซิงว่าแกได้เลื่อนขั้นแน่นอนแต่อาซิงกลับต้องกลุ้มใจเพราะว่าเขาเพิ่งรู้ตัวว่าเขาได้ทิ้งอาตะเอาไว้ที่ลังของศัตรูต้าเฟยได้ติดต่อมาหาอาซิงแล้วบอกให้เอาของมาคืนจุดนัดพบคือหลังโรงเรียน อาซิงได้ทำการแลกเปลี่ยนของกับอาตะได้สำเร็จแถมยังทำการวางระเบิดอาวุธของต้าเฟยด้วยแต่ก็ต้องหนีหัวซุกหัวซุนเข้ามาในโรงเรียนถึงแม้ว่าวันนี้โรงเรียนจะหยุดแต่ว่าก็ยังมีนักเรียนที่จัดเตรียมงานกันอยู่พวกนักเรียนที่เห็นว่าอาซิงกำลังโดนไล่ล่าอยู่จึงได้ไล่ตามไปเพื่อช่วยอาซิงด้วยสถานการณ์วุ่นวายไปหมดจนทำให้มีนักเรียนคนหนึ่งได้ถูกยิงเข้าต้าเฟยได้จับพวกนักเรียนไว้เป็นตัวประกันเพื่อต่อรองกับอาซิง อาซิงช่วยพวกนักเรียนเอาไว้ได้แต่ทว่าต้าเฟยได้จับอาจารย์เหอไว้เป็นตัวประกันอีกรอบหนึ่งแต่จู่ๆสถานการณ์ก็ดีขึ้นเมื่อมีชายชุดดำปริศนาได้เข้ามาช่วยอาซิงเอาไว้ได้ทันเวลาเขาก็คือสารวัตรขาใหญ่นั่นเองแต่แล้วสารวัตรก็พลาดท่าให้ต้าเฟยแต่ก็เป็นอาซิงที่ได้ช่วยสารวัตรเอาไว้ เรื่องราวทั้งหมดก็ได้ถูกคลี่คลายไป ทั้งเรื่องคดีและความจริงที่อาซิงเป็นตำรวจ นักเรียนทุกคนก็ได้รับรู้หมดแล้ว ด้วยความที่อาซิงนั้นเป็นคนดีและเป็นพระเอก สุดท้ายอาจารย์เหอก็อดใจไม่ไหวที่จะตกหลุมรักอาซิงเหมือนกัน แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงอย่าง happy ending และนี่คือคนเล็กนักเรียนโตโตโต